กราบสบายดีสวัสดียามเช้าๆ พ่อแม่พี่น้อง บ่ว่าจะเป็น FC ฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องสาวหลิงบ้านพีนคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็ได้เมนูอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง นั่นก็คือปลา จักสิเป็นปลาหยังเนาะ สาวหลิงยังบ่ได้เบิ่ง กะเฮาก็ได้ต้มน้ำไว้แล้วพ่อแม่พี่น้อง สิวก็ขึ้นเนาะบัดนี้ <laughs> เฮาก็ได้ต้มน้ำไว้แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ใส่หัวสิไค กระเทียม แล้วก็หัวข่าไว้แล้วให้มันหอมเนาะ เฮาก็ใส่เกลือ แป้งนัว แล้วก็ปลาแดก แล้วก็จะตำหมากเผ็ดลงเนาะ กะเฮาก็จะไปเบิ่งนำกันเลยว่าปลาหยังเนาะที่เพิ่นได้ เพราะว่าบ่าวนิกเพิ่นไปก้านคืนนี้เนาะ ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพ่อแม่พี่น้อง นี่คือน้ำที่เฮาได้ต้มไว้เนาะ เฮาใส่ปลาแดกแล้วมันจะดำพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งปลาเพิ่นเนาะ อ้าว พังงะ คือมีแต่หอย โอ้ ปลานี่สี่ห้าโตพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่เนาะ มันจะอยู่ปนๆ กันปลาเนาะ หอยก็อยากต้มกินก็ย่านมันมีขี้ดินพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นหากะก้านมาเนาะ หอยเชอรี่เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง บ่แม่นหอยปากกว้างเนาะ เป็นหอยที่กินตากินไข่บ่ได้เนาะ กินได้แต่หัว เพราะว่ามันเบื่อ ผู้บ่ถืกธาตุกับพ่อแม่พี่น้อง มันเมาเนาะ นี่ เปื้อนเนาะตัวนี้ ขี้ดิน อ้าว งับมือสาวหลิง เดี๋ยวเราจะเลือกตัวปลาออกมาเนาะพี่น้องนี่ โอ้ย ดิ้นดองๆ เนาะ นี่ อุ้ย พ่อพี่น้อง ปลาค่อใหญ่ ปรุงก่อนเนาะ โอ้ย ตายแล้วพ่อแม่พี่น้อง ตัวนี้ ตายแล้วเนาะ เพราะว่าตายสองตัว เฮ็ดได้บัดนี้ มันถ้าแซ่บเนาะพ่อแม่พี่น้อง ได้จี่ให้แมวแล้วนี่ ตัวนี้ก็ตาย จี่ให้แมวเนาะ เบิดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวหลิงก็จะต้มแต่ตัวมันที่บ่ตายเนาะ อันที่เหลือก็จะจี่ให้แมว เพราะว่าย่านมันบ่แซ่บพ่อแม่พี่น้อง หอยนี่ก็จะแช่ไว้ก่อนเนาะ มื้อหน้าจั่งกินเนาะ เพราะว่าย่านขี้ดินมันออกบ่เบิด ได้ส่ำนี้ละปลาเฮามื้อนี้ ล้างก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็ได้เอาปลาลงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวหลิงก็ล้างหลายรอบเติบเลย แล้วก็น้ำเกลือนำเนาะ น้ำในอันกระถางดำสาวหลิงบักใหญ่ๆ จนเบิดเนาะ เพราะว่าเฮาก็ล้างลำไปลำมาพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าย้านมันแกะกันคาวเนาะ อันนี้เฮาก็มาต้มใส่หัวข่าแล้วเนาะ ยังแต่ใบมะขามพ่อแม่พี่น้อง ขณะที่เฮาค้างไว้ สาวหลิงก็จะไปเด็ดใบมะขามมาผึกใส่เนาะ เพราะว่าเฮามาแต่คาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เลย ยังบ่ได้เอาใบมะขามใส่ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็จะอัดฝาไว้ให้มันสุก อันนี้น้ำบ่ท่วมเฮาก็จะปิ้นเอาเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเฮาก็ใส่น้ำหลายบ่ได้เนาะ เพราะว่าก็บ่ได้ซดหลาย อัดฝาไว้พ่อแม่พี่น้อง ใบมะขามเฮาก็สูงแท้ๆ ได้พ่อแม่พี่น้อง อันนี้คือสาวหลิงงอยรถไถขึ้นมาเอาเนาะ ไม่ได้ได้ง่ายๆ นะพี่น้อง ควายสาวหลิงก็ยังออกแต่ลักแล้วเนาะ เหยียบขี้ตมลบไปลบมาอยู่ ยังบ่ได้เอาออกให้พี่น้องเลย ก็ได้ส่ำนี้เนาะ ได้มาแล้วพ่อแม่พี่น้อง <laughs> อันนี้คือจะเป็นหมากมัน สาวหลิงปีนขึ้นไปเอาเนาะ ขึ้นรถขึ้นเอา จองเอา เดี๋ยวเราก็จะมาล้างกันพ่อแม่พี่น้อง ถึงจะอยู่สูงก็ล้างเนาะพ่อแม่พี่น้อง ปลอดภัยไว้ ว้าว ดงดง ถึกเหนียว ลงไปเลย ฝาไว้เนาะ หลังจากที่ต้มปลาปะไว้เนาะ เฮาก็จะมาเบิ่งอันนี้พ่อแม่พี่น้อง นี่ แทนแทนแทน น้อยหน่าจ้า มันมีตัวสุกแหน่หรือบ่เนาะ เพราะว่าเขาเอาเซินกระบีบคู่มือพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่สุกแล้ว นี่สุกแล้ว สุกแล้วหน่วยหนึ่งนะจ๊ะ หน่วยนี้กำลังเหิมเนาะ หน่วยนี้กำลังอ่อน อ่อนๆ นี่น้อยนี่บ่แพ้อาเซินได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันกัดกินเลย แบบว่าดิบเท่าใดก็กินได้ เอ้า นี่น้อย อันนี้ก็สุกแล้วจ้า นี่ นี่ อันนี้ก็สุกแล้ว จะหน่อยชื่อเพิ่นกระลุกมาบีบเนาะพ่อแม่พี่น้อง บีบบีบคุณหน่วยได้เขาเด็กๆนะ เพราะว่า เลิกตั้งแต่เริ่มปิดนี่ลายกระตาแล้วได้พ่อแม่พี่น้องเลย3-4กระตาแล้วเนาะแต่ว่าสลิงกับผู้ใหญ่นี่บ่ได้กินน้ำซุปเพิ่นเนาะมีแต่อาเซินกับมาวินกินสองคนเนาะ สุกแต่ซามมากพ่อแม่พี่น้อง สุกแต่ซามมากน้อยๆพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปให้อาเซินกินเนาะเพราะว่าอาเซินตอนนี้ก็ตันดังแล้วพ่อแม่พี่น้องก็เป็นหวัดเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาซิมก่อนอาเซิน อาเซินก็เป็นหวัดเนาะบ่ได้เมื่อดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ้านนะ เพราะว่าฝนก็ตกลิ้นคู่มือเนาะมื้อเช้านี่ก็ตกลิ้นแล้ว หลังจากที่เราอัน ต้มปลาสุกแล้วเนาะเราก็จะ หำ เพราะว่าสลิงปรุงใส่หำ เราก็จะต้มอัน ข้าวใส่อัน นมให้ งัวน้อยเรากินเนาะพ่อแม่พี่น้อง ได้มาแล้ว เฮ้ย หวานๆเนาะ อาเชิญกินทุกมื้อจนเป็นหวัด เอาไป มาแล้วพ่อพี่น้อง แซ่บเนาะ มาสิแกะให้นี่ อ่างอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย เป็นหวัดเนาะเมื่อคืนนี้สลิงบ่ได้นุ่งเสื้อแขนยาวให้ เพราะว่าคือว่านอนยากยากนุ่งเสื้อแขนยาวสลิงก็เลยแก้ให้เนาะ กองไว้ที่นี่เถอะ กินหน่อยๆพอดีคำเลยพ่อพี่น้อง มันสิแก้ให้ เป็ดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเข้านอนแต่ในเฮือนเนาะขี่ใส่อยู่เมื่อยแต่ล่างเอ้า เอาเท้า กินข้าวแล้วก็กินยาเนาะคนนี้ สุกกับ3หน่วยเนาะ กินบ่ล่ะ มันกินบ่ล่ะ
บ่มันไม่กินยามมื้อแลง
ไม่กิน
อ๋อ กินยามมื้อแลง
เออ แซ่บบ่ ใส่ถ้วยไว้ มันจั่งบ่เปื้อน บ่าวเล็กไปเกี่ยวหญ้าให้งัวน้อยเฮาเนาะ เฮาก็จะต้มข้าว พอมันอุ่นเฮาก็จะเอานมลงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพื่อให้มันกินเนาะ เพราะว่ามันเป็นงัวที่ขาดนมนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เดี๋ยวอันข้าวเฮาสุก สาวหลิงจะพาพ่อแม่พี่น้องเอานมไปให้งัวน้อยเฮากินนำกันเนาะ ก็พ่อแม่พี่น้องจะเห็นดอกว่ามันเปื้อนแฮงเนาะ ยามนี้นะ ไปไสมาไสก็ลำบากเนาะ ทางเข้าบ้านสาวหลิงที่ว่าเพิ่นแปลงนั่นก็จักสิฮอดไสเนาะ เพราะว่ามันเปื้อนเนาะ มันก็บ่ได้ไกลดอกเปื้อน แต่ทางใหญ่เข้ามาหาทางบ้านสาวหลิงก็ฮอดฮ้านขายเผอนะ มันจะเปื้อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง ซุเพิ่นออกไปแปลงแล้วก็คือสิดีแล้วก็บ่จักเนาะ แต่ก็คือสิบ่ได้เมือคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่างๆ จั่งมาหลิ้นนำเพิ่นเอาเนาะ แดดๆ นั่นว่าแนวนั้นแหละ เพราะว่าอิหยังมันก็จะจ่อย่อยั้นเนาะ หมายถึงว่ามันบ่สะดวกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย รถผู้เรือมาจอดนี่ เอา เดี๋ยวข้าวเฮาสุก เฮาจั่งไปเอานมให้งัวกินนำกันพ่อแม่พี่น้อง เสียงรถผู้ใดมาพ่อแม่พี่น้อง ปู่ในบ้านเนาะ เพิ่นเอาของฝากมาให้ คือหมี่ไวๆ แก๊สหนึ่งเนาะ ของแม่มาวิน ของแม่มาวินฝากมาให้มาวินเนาะแม่พี่น้อง หมี่ไวๆ ต้มปลาเฮาก็คือสิสุกแล้วแม่พี่น้องเอ้ย โดนเติบเลยเนาะ น้ำจนบุกแม่พี่น้อง เนื้อปลาก็แตกหมดแล้วเนาะ นี่เฮาจะปรุงแล้วเฮาก็จะเอาน้ำกับข้าวที่สาวหลิงเตรียมไว้ต้มต่อเลยเนาะ ต้มให้งัวน้อยเฮา อันนี้จะเป็นข้าวที่เฮาต้มเนาะ เฮาต้มแล้วเฮาก็เอานมเหนียวมาใส่พ่อแม่พี่น้อง ใส่ตอนที่น้ำมันยังฮ้อนหรือว่าอุ่นๆ อุ่นเติบนั่นแหละ เฮาก็จะมาให้มันกินเลยพ่อแม่พี่น้อง มาแล้วพ่อแม่พี่น้อง โอ้ ไก่โหดเนาะ อ่ะ ถอย ถอย อันเฮาทำอิดเฮาก็ต้มให้แต่น้องเพิ่นนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าน้องเพิ่นมันยอดเนาะ แต่ว่าเอื้อยก็อยากนำ เฮาก็จำเป็นให้กินนำกันเนาะ กินแบบบ่ใส่เต้าได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย งัวสาวหลิงเนาะ กินแบบว่า ดูดกินเองเลยเนาะ เฮาอันให้เพิ่นกินแล้วเฮาก็จะไล่พู้ลงไปไว้อยู่วัดพู้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยให้เพิ่นเล็มกินหญ้ากว้างๆเนาะเพราะว่ายามนี้นะ ฝนตกเปียกเปื้อนเนาะเดินวัดมันกว้างสลิงเอางัวออนไปปล่อยอยู่พุ่นพ่อแม่พี่น้อง มันก็บ่ได้ไปไสดอกย่านอย่างเดียวย่านแต่มันออกทางเนาะเพราะว่า มันติดทาง เนี่ยเบิดแล้วได้พ่อแม่พี่น้อง สาวลิงก็กินข้าวกับหมี่ กับหน่อไม้ต้มเนาะมื้อนี้ อาหารสาวลิง ยากกัน <laughs> เขียวมีสาวลิงนี่กันเนาะ <laughs> สาวเขียว หมดแล้ว เบิดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็จะจบส่ำนี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดติดตามเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลิงบ้านพีนเฮ็ดคลิปต่อๆไปพ่อแม่พี่น้อง ชีวิตประจำวันสาวลิงเนาะก็มีแต่ส่ำนี้แหละตื่นเช้ามานึ่งข้าวล้างถ้วยปัดเฮือนแล้วก็เฮ็ดกินเนาะเฮ็ดกินแล้วก็ต้มข้าวให้งัว ต้มเทื่อหนึ่งได้กินสองเทื่อเนาะต้มตอนเช้า เหลือตอนแลงอีกเพราะว่า สลิงต้มหลายเติบ ไปลงมานี่ไป ไปหากิน โมโม <laughs> นางโมโม ไปไปไปนี่